สวัสดีค่ะ ตอนเช้านะคะ ตื่นขึ้นมาก็สดชื่นค่ะ เห็นต้นไม้ตัวเอง โตและสวยค่ะ อันนี้จะเรียกเป็นผักนะคะ ผักขมค่ะ ยอดนี้สาวอุดรเด็ดไปแล้วค่ะ เกิดขึ้นมาสามต้น ได้กินแล้วค่ะ ต้นมันอวบใหญ่มากเลยค่ะ ตั้งแต่ใส่ปุ๋ยไปนะคะ อันนี้ต้นผักอีตูจ้ะ ผักอีตูก็สวยค่ะ งามตามท้องเรื่องนะคะ พอได้กินอยู่จ้ะ พอดีแหละหน้าเห็ด ก็จะได้เด็ดมาใส่อั่นแกงเห็ด แกงหน่อไม้ได้เนาะ อันนี้ก็ต้นพูนนะจ้ะ บ่รู้มันจะใหญ่ส่ำใด ลองเอามาปลูกเบิ่งจ้ะ ต้นพูน ผู้ใดรู้จักบ่ อันนี้ต้นผักติ้วจ้ะ ที่เขาขายตามคาฟูห้างคาฟูอะจ้ะ กำลังงามแตกขึ้นมาดีดี อันนี้ก็ต้นผักกระถิน ผักอีตู เบิ่งจ้า งามบ่จ้า อันนี้ก็เอาไว้เป็นแนวแล้วจ้ะนี่ ต้นนั้นผักหอมเปรย์จ้ะ ผักชีฝรั่ง กำลังเป็นดอกงามๆ อันนี้กำลังแตกขึ้น นี่จ้ะ บ่มีหม้องปลูกก็ปลูกหม้องคอนโดบ้านเรานี่แหละ เมืองฝรั่งก็ได้นะจ้ะ ปลูกใส่กระถางไว้จ้ะก็งามอยู่ในต้นกระถินกำลังงามพู้นน่ะ สูงสูงจ้ะ อันนี้ต้นมะเขือเปราะจ้ะ กำลังเป็นอันต้นใหญ่ขึ้น มีสองต้นจ้ะ อันนี้ก็ต้นบักหุ่ง ก็บ่มีหยังหลายจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ ก็ถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะ บรรยากาศ คนกรุง <laughs> ที่อยู่คอนโดแล้วจ้ะ ก็จะเป็นจั่งซี้แหละ ก็ปลูกข้างเทิงแล้วก็ปลูกใส่กระถางไว้จั่งซี้จ้ะ งามงามผักอีตู่เนาะ ทั้งหอมทั้งสวย อันนี้เม็ดเอามาจากเมืองไทยเด้อจ้า หมู่เอามาฝากค่ะ ก็เลยเอามาเพาะ ก็ใหญ่อยู่จ้า ปีที่แล้วปลูกบ่ขึ้น ปีนี้ปลูกงามงามพู้นน่ะ งามหลาย ญาติกันขึ้น อันนี้ใบกะเพราค่ะนี่ ขึ้นแล้วใหญ่แล้วใบกะเพรา มีต้นเดียว ปลูกบักหลายต้นได้ต้นเดียวจ้ะ ขึ้นได้ต้นเดียว งามเด้อจ้ะนี่ กำลังงาม ส่วนอันนี้ต้นมะกรูดจ้า แยกออกมา กำลังจะเขียวขึ้นค่ะนะ ใบกำลังเริ่มใหญ่ขึ้น แยกออกมาเพราะว่าตอนแรกปลูกรวมกันอยู่หม้องโน้นเนาะต้นใหญ่ อันนี้ก็เลยแยกออกมาพู้นน่ะ เพลี้ยกิน เฮ็ดจั่งใดจ้ะค่อยจะบ่มีเพลี้ยกิน อันนี้ก็ต้นบักกูด ตะปูตะปี้ขึ้นจ้ะ สรุปแล้วต้นใบกะเพราได้ต้นเดียวปีนี้ <laughs> ผักชีเอามาจากเมืองไทยกำลังใหญ่ เอาไว้เอาเพาะเอาเม็ดมันจ้ะนี่ งามงาม ต้นใหญ่งาม ทุกเทื่อนี่ปลูกบ่ได้ส่ำนี้แล้วจ้ะนี่ ปีนี้มันร้อนหลายผักก็งาม แต่หมากไม้บ่ค่อยหวานปีนี้ อืม อันนี้ก็ต้นละมุด ละมุดพันธุ์ใหญ่ค่ะ หน่วยบักใหญ่ ให้ชมบรรยากาศด้านนอกนะคะ บ้านฝั่งนู้นเขาก็ปลูกองุ่นค่ะ เลื้อยตามระเบียง อันนี้ก็ต้นดอกซากุระค่ะ ที่บ้านมีสองต้น ข้างล่างนะคะ วันนี้บรรยากาศดีค่ะ อากาศคือมันมีแดดก็จริงแต่แต่มันมีลม ลมเย็นๆชื้นๆนะคะ ถือว่าอากาศดีนะคะวันนี้ ยังไงคนที่อยู่ประเทศไทย พี่ๆน้องๆ ป้าๆลุงป้าน้าอา ดูแลสุขภาพด้วยเด้อ รักษาสุขภาพกันแน่ อยู่ประมาณนี้ค่ะ ตึกสูงๆประมาณ <laughs> แต่ของอุดรตึกประมาณเท่านี้นะคะ ตึกข้างหน้า โอเคค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะ เช้านี้มาทักทายกันนะคะ ขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามของ เอฟ ซี ใหม่ทั้ง เอฟ ซี เก่านะคะ ขอบพระคุณค่ะ เราไปทำงานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ